นักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยเนี่ยเขาเปิดแล้ว แต่ว่าข้อแม้มันเยอะเหลือเกิน เงื่อนไขและกฎ มันเยอะเหลือเกิน ฉะนั้น Hello folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับป้าย่ารอบดึกอีกแล้วนะคะ จริงๆวันนี้ว่าจะไม่ทำคลิปวีซ่านะ แต่บังเอิญตอนกินข้าวอ่ะ ก็เหลือบตาเห็นลุงแกกำลังอ่านข่าวอยู่ก็เลย เอ้า อะไร Thai Embassy Thai Embassy อะไรอย่างงี้เนาะ ก็เลยขอดูแกหน่อย Royal Thai Embassy คือลุงเขาก็มีกลุ่มเอ่อ tourist ไปไทยเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเราชาวไทยมีกลุ่มในนอร์เวย์นะ คนนอร์เวย์เขาก็มีกลุ่มใน ที่จะเดินทางไปไทยอะไรเงี้ยเขาก็มาอัปเดตให้กันฟังเหมือนกัน จริงๆข่าวนี้มันออกมาสองวันแล้วป้าย่าเพิ่งเห็น เออ แปลกไหม ฉะนั้นป้าย่าก็เลยรีบเลยรีบมาอัปเดตเดี๋ยวมันจะนานไปเนาะสำหรับ Tourist Visa นะคะ ที อาร์ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ชาวต่างชาติที่มาจากประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ ความเสี่ยงต่ำคือไม่ใช่เขตพื้นที่สีแดงนะคะ โดยนอร์เวย์เนี่ยจัดอยู่ในพื้นที่ความเสี่ยงต่ำนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าในส่วนของไอซ์แลนด์จัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยงปานกลาง ไอซ์แลนด์ก็ ที่ป้าย่ารู้มาเขาจะเป็น ปกครองร่วมกันเนาะ ไอซ์แลนด์เนาะ ให้ให้ใครดูแลให้ให้นอร์เวย์ขึ้นขึ้นกับนอร์เวย์มั้งเพราะว่าส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็อ่ะมาต่อคนที่นอร์เวย์เนี่ยสามารถที่จะเดินทางไปได้นะคะ เพราะว่ามีความเสี่ยงต่ำคือการการวัดความเสี่ยงเนี่ยเขาจะวัดทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าของทุกเดือนนะคะ แล้วนะคะเขาจึงบอกว่านอร์เวย์สามารถที่จะ เขาเขาเปิดให้สำหรับนักท่องเที่ยวนอร์เวย์ที่จะเดินทางไปแค่นั้นเอง เมื่อคลิปก่อนนะป้าย่าทำคลิปเกี่ยวกับวีซ่า เดินทางไปครอบครัวเนาะเป็นวีซ่าครอบครัวนะคะ คือใครที่จดทะเบียนแล้วอยากไปเยี่ยมภรรยาที่เมืองไทย อยากไปเยี่ยม ครอบครัวที่เมืองไทยคือต้องเป็นประเภทนักท่องเที่ยวแต่เป็นเป็นครอบครัวนะคะ ต้องต้องมี ภรรยาเป็นคนไทยหรือสามีเป็นคนไทยนะคะ ก็เดินทางไปได้ แต่เนี่ยก็คือ tourist visa ที่ นักท่องเที่ยวไปได้เป็นแฟนกันก็ไปได้นะคะ แต่เขามีข้อกำหนดแบบนี้นะคะ ผู้ผู้มาฟังค่ะ <laughs> ผู้ที่ประสงค์จะยื่นขอรับการตรวจลง ตราประเภท ที อาร์ นี่ก็คือ Single Entry นี้นะคะ Tourist เอ้ย Tourist Visa นี่นะคะ ที อาร์ จะต้องยื่นเอกสารดังต่อไปนี้นะคะ ข้อหนึ่ง เอกสารประกอบคำการตรวจลงตราประเภทนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถตรวจสอบได้จาก เอ่อ ดับเบิลยู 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 thai embassy dot no tourist visa นะคะ ข้อสอง สำเนาบัญชีเงินฝากของธนาคารท้องถิ่น ซึ่งต้องมีเงินในบัญชีย้อนหลัง หก เดือน ติดต่อกันมูลค่าไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาท อุเมเจ้า อุ้ยศูนย์ ศูนย์นะเนี่ย นี่ก็เพิ่งเห็น เพิ่งรู้นะ ป้าย่ายังไม่ได้อ่านนะคะ เพิ่งยังไม่ได้อ่าน พอเห็นข่าวก็ลุงก็เลยว่าเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาดู แต่ทีนี้งีบ งีบ งีบไปนานเลย เพิ่งตื่นก็เลย เออ มา มาดู มาอัปเดตข่าวดีกว่า โอ้ย แม่เจ้าเอ้ย ห้าแสน ติดต่อเนื่องกัน หก เดือน อ่ะ ป้าย่าขอ แล้วเป็นบัญชีท้องถิ่น ก็คืออย่างป้าย่าเงี้ย อยู่เมืองเนี้ยต้องมีบัญชีที่นี่ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องมีเงินฝากย้อนหลังกลับไป ห้าแสน บาท ไม่น้อยกว่า ห้าแสน บาท คิดดู อ่ะ ป้าย่าลองคิดดูดู อันนี้สำหรับป้าย่าคิดนะ แล้วสำหรับป้าย่ารู้ข้อมูลนะ คนนอร์เวย์อ่ะ เขาก็เงินเดือนไม่ได้สูงเยอะมากนะคะ ประมาณ ห้าหมื่น สมมุติ ห้าหมื่น หกหมื่น หักภาษีแล้วเหลือ สองหมื่น เอ้ย <laughs> ไม่ใช่เหลือ สองหมื่น หักภาษีแล้วก็เหลือ สามหมื่น กว่า หรือ สี่หมื่น ประมาณนี้ เพราะภาษีเขาเยอะมาก นอร์เวย์เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่าค่าครองชีพสูงใช่ไหมคะ เสียภาษีก็สูง ฉะนั้นเงินที่เขาจะสามารถเก็บได้ ห้าแสน เนี่ยมันไม่ได้ใช่ง่ายๆ มันไม่ใช่ง่ายๆ โอเคละเขาอาจจะเก็บมาตั้งแต่ต้นปี เพราะว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหน แต่ก็ยัง ถ้าเขาเที่ยวในประเทศมันก็อาจจะไม่ใช้จ่ายไม่เยอะ แต่ถ้าเขาจะไปสมัยก่อนยังไม่มีโควิดแบบนี้เนาะ สอง ใครเขาจะมาดูในบัญชีใช่ไหม ขอแค่มีเงินซื้อตั๋ว มีเงินไปจ่ายค่าโรงแรม ค่าอยู่ค่ากินก็พอแล้ว ไม่เกิน สองแสน เนี่ยเขาก็ไปได้แล้วนะคะ นักท่องเที่ยวนะ แต่ว่านี่ ห้าแสน คุณต้องไปโชว์ statement ไปโชว์ book bank ของตัวเองให้สถานทูตไทย เพราะว่าเขาต้องดู ต้องเอาตัวเนี้ยการันตีว่า เอ่อ อะไรนะ เขามีเงินฝากเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยโดยไม่เป็นปัญหาให้ประเทศไทย โอ้แม่เจ้า โอ้ ศูนย์ค่ะ คือเบิดคำสิเว้า ไม่รู้ ไม่ ไป ไปไม่ถูก พอรู้อย่างนี้ป้าย่าไปไม่ถูกเลย ทำยังไงอะ เครียดเลย เพราะว่ามันยากนะที่จะเก็บเงิน ห้าแสน เพื่อที่จะไปเที่ยว โอเค บางคนอาจจะง่าย เขาแบบ โอ้โห เงินแค่ ห้าแสน จิ๊บจิ๊บ มันไม่จิ๊บนะคะ ในนอร์เวย์ บางคนเงินเดือน สามหมื่น หักภาษีแล้วเหลือ สองหมื่น ค่าอยู่ค่ากิน ค่าไฟค่าน้ำค่าบ้าน ถ้าใครยังไม่มีบ้านต้องจ่ายค่าบ้าน ค่าเช่าก็ เจ็ดแปดพัน โครนแล้วนะคะ ค่าเช่าบ้านที่นี่ก็แพง แล้วเขาต้องไปเก็บเงินเพื่อที่จะเอาเข้าแล้ว แล้วเอาอย่างนี้นะ เขาย้อนหลังนะ ติดต่อกัน ห้าหก เดือนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเงินก้อนเดียวตุ้มเดือนแรกอะ ห้าแสน ได้ไหมแบบนี้ เนาะ ป้าย่าเข้าใจถูกไหม อ่ะ เพื่อนๆช่วยกันคิดสิ เขาบอกว่ามีเงินในบัญชี หก เดือนย้อนหลัง แสดงว่าเขาต้องฝากมาแล้วเดือนละแสนละแสนหรือว่า แปดหมื่นเก้าหมื่น หก เดือน เก้าหมื่น บาทนะคะ แล้วถ้าเขาไม่เขาไม่มีอ่ะแต่เขาสามารถที่จะ ยืมใครมาหรือว่าใครพ่อแม่หรือว่าเงินเขามาจากที่อื่นปุ๊บโอนมาใส่บัญชีห้าแสนทีเดียวได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าหกเดือนย้อนหลังอันนี้ป้าย่าเข้าใจถูกหรือเปล่า โอ้โห อันอันข้อนี้เครียดเครียดเลยนะเครียดแทนเลยสำหรับเอ่อคนรักที่จะไปเจอกันนะคะเพราะว่าอะไร เขาต้องจ่ายค่าเครื่องบินแพงแล้วค่า โรงแรมแพงแล้วไปกักตัวด้วยนะคะค่าโรงแรมกักตัวสองอาทิตย์ด้วยนะแล้วค่าค่าประกันสุขภาพด้วยล่ะ หนึ่งแสนวงเงินหนึ่งแสนดอลลาร์วงเงินนะคะค่าที่จ่ายไปย่าเคยอัพไปแล้วนะประมาณหกเอ้ยหมื่นหกหมื่นเจ็ดนะ แล้ว ค่าติดต่อที่ต้องขอ fit to fly ขอไปตรวจแพทย์ค่าจุจิกนี่นั่น โอ้เยอะเหมือนกันนะคะ ไม่รู้อ่ะไม่โอเค ป้าย่าไม่โอเคเพราะว่าหนึ่งถ้าถ้าหากเอาขนาดนี้อ่ะเขาจะไปไหมเพื่อนๆว่านักท่องเที่ยวหรือแฟนเราจะไปไหมสำหรับป้าย่านะ ลุงไม่ไปเพราะว่าป้าย่าอยู่นี่โอเคแหละป้าย่าคนไทยป้าย่าไปได้แต่ลุงไม่ไป เพราะว่าไหนจะต้องไปโชว์อันนี้ป้าย่าคิดนะยังไม่ได้ถามลุงไหนต้องไปโชว์ไปโชว์ statement ให้ด้วยนะคะแล้วต้องไปจ่ายค่ากักตัวอีกอันนี้แหละสำคัญและที่สำคัญเลยนะคือนอร์เวย์เนี่ยเขามีวันหยุดนะคะฝรั่งเขาจะมีวันหยุดติดต่อกันห้าอาทิตย์คุณสามารถหยุดได้ห้าอาทิตย์แต่เขาไม่ใช่ว่าห้าอาทิตย์โอเคล่ะบางที่ที่ทำงานอนุโลมให้ห้าอาทิตย์หยุดพร้อมกันไปเลยปึ้ม คือห้าอาทิตย์แต่บางที่ก็อาจจะสามอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้อย่างป้าย่าเนี่ยตอนซัมเมอร์ ป้าย่ากับลุงใช้ไปคนละสองอาทิตย์ก็เหลือสามอาทิตย์เพราะว่าป้าย่าคิดว่าเผื่อสถานการณ์ดีขึ้นเราจะกลับไทยกันนะคะตอนคริสต์มาสนะสามอาทิตย์แต่ทีนี้คงไม่ได้กลับแล้วเพราะว่าต้องไปกักตัวสองอาทิตย์ขนาดทำบุญบ้านที่ทำบุญให้ตาพ่อป้าย่าเนาะเมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าต้องไปกักตัวแล้วค่าใช้จ่ายโอเคเรากักตัวฟรีคนไทยค่าใช้จ่ายอื่นอีกล่ะเนาะ นั่นแหละค่าตั๋วมันแพงด้วยก็เลยยังไม่ไปแล้วกักตัวกักตัวเราก็หมดเวลาไปแล้วมันมันไม่คุ้มมากๆเลยอะ เศร้าเศร้าแล้วก็เซ็ง <laughs> เศร้าแล้วก็เซ็งเนี่ยนั่นแหละป้าย่าก็เลยเอ้ยอะไรวะ โอ้ยขอโทษค่ะ <laughs> อะไรของประเทศไทยนักหนา ขอบ่นค่ะ โอเคแหละความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทยเนาะแต่ว่าทุกคนเขามีใบตรวจโควิดเทสใช่ไหมคะ มันจะไปติดกันบนเครื่องได้ไหม เออ พูดมาแล้วก็เครียดเนาะว่ามันจะยังไง มันจะได้รับเชื้อจาก บนเครื่องหรือ ที่ที่เอ่ออะไรนะ สนามบิน <laughs> มีมีพี่หลายคนเขาเข้ามาดูแล้วเขาก็หลังไมค์มาบอกว่าป้าย่าอย่าอะไรนะบ่อยนะ <laughs> อะไรนะอะไรนะ มันต้องนึกอะค่ะ มันติดปากด้วยมั้งเนาะ โอเค ขอโทษด้วยนะคะตาภาพยาพูดเอ่ออะไรนะ บ่อยมากไป โอเค ต่อค่ะ ผู้ที่ประสงค์ขอวีซ่าประเภท ที อาร์ ก็คือ Single Tourist Tourist Visa นี้นะคะ และขอรับ ซี โอ อี ซี โอ อี นี่ก็คือการใบประกาศ Certificate of Entry คือใบประกาศขออนุญาตเข้าเข้าประเทศไทย เดินทางเข้าประเทศไทยนะคะ ต้องดำเนินการยื่นเอกสารประกอบทั้งหมดล่วงหน้าน่ะสิบวัน อย่าลืมนะคะว่าที่ป้าย่าแชร์ไปเมื่อคลิปที่แล้วว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่สามารถที่ต้องทำก่อนเดินทางเนาะ ใบจองตั๋วโรงแรม ใบจองตั๋วเครื่องบิน ใบ ตรวจสุขตรวจ test โควิดก่อน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ Fit to Fly ก็ต้องเอาด้วยนะคะ ใบพวกนี้แล้วก็ใครจะมาขอก็ต้องไปยื่นขอเอกสารใบรับรองประทับตานักท่องเที่ยวก่อนนะ ในเว็บไซต์ ไทยเอมบาสซี ดอท เอ็น โอ อย่างที่ป้าย่าบอก นั่นแหละ แล้วก็สถานทูตเขามีแบบนี้ด้วยนะ ต้องยื่นล่วงหน้าอย่างน้อยก่อน สิบ วันทำการก่อนวันเดินทางทางอีเมลนะคะ คือต้องส่งเอกสารทางอีเมลทั้งหมด โดยสถานทูตจะตอบกลับเฉพาะผู้ที่มีส่งคำร้องทางอีเมลและแนบเอกสารในอีเมลดังกล่าวครบถ้วนเท่านั้น ถ้าใครไม่ครบเขาไม่ตรวจสอบให้นะคะ ไม่ต้องคิดว่าเอาส่งไปแค่นี้ก่อนบอกคุณแฟนด้วยนะคะ ใครจะให้แฟนไปหาต้องครบเท่านั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไปอ่านของเขาอยู่แล้วเนาะ อย่างลุงเขาก็ไปอ่านอยู่แล้วเนาะ ว่าต้องทำยังไงต้องเอาอะไรไปบ้าง เนาะ อันหนึ่งสถานเอกอัครราชทูตสามารถเรียกเอกสารเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณาได้ และหากท่านไม่ดำเนินการตามขั้นตอนดังกล่าว สถานเอกอัครราชทูตขอสงวนสิทธิ์ในการรับผิดชอบใดๆ หากการพิจารณาวีซ่าไม่ทันตามกำหนดที่ท่านบิน โอ้แม่เจ้า อันนี้ยิ่งอ่านยิ่งแบบ <laughs> ยิ่งอ่านยิ่งแบบ <laughs> คือโอเคแหละป้าย่าไม่ได้ว่าทางสถานทูตนะคะ เพราะว่าทางสถานทูตก็ต้องรับ ประกาศมาจาก เมืองไทยอีกทีหนึ่ง แต่ โอเคเขาเขาบอกแล้วตามขั้นตอนคุณต้องทำเอกสารให้ครบถ้วน ถ้าไม่ครบถ้วนเขาไม่พิจารณา แล้วถ้าหากเขาขอเพิ่มเติม คุณก็ต้องหาเอกสารให้เขา แล้วถ้าหากว่ามันไม่ได้ตามที่คุณไปจองตั๋วโรงแรมจองไอ้นี้ไว้แล้วเนี่ย อย่างที่บอกป้าย่าไม่รู้ว่าการจองตั๋วโรงแรมจองตั๋วเครื่องบินตอนโควิดเนี่ยจองตั๋วโรงแรม เพื่อกักตัวต้องจ่ายก่อนล่วงหน้าไหม ต้องหักเลยไหมบัญชี ไม่น่าหักเลยเนาะเพราะว่าวีซ่ายังไม่ผ่าน อันนี้ป้าย่าไม่รู้ป้าย่าก็ลืมถามน้องอีกคนนึงเนาะที่เขาให้ข้อมูลมานะคะ ว่าเออเขาเขากลับไปแล้วแล้วแฟนเขากลับไปหาเมื่อวันศุกร์เนี้ยเขาจ่ายก่อนล่วงหน้าไหมเพราะว่าถ้าหากว่าโรงแรมหัวใสให้เขาจ่ายก่อน ยิ่งโรงแรมหายากด้วยสำหรับนักท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ จ่ายก่อนจ่ายก่อนอย่างเงี้ยถ้าวีซ่าไม่ผ่าน ทางสถานทูตเขาไม่รับผิดชอบนะคะ เออ เพราะว่า คือ Pa ya เข้าใจสถานทูตนะ เพราะว่าสถานทูตที่ในออสโลเนี่ย เมืองไทยในออสโลเนี่ย หลายคนเขาพูด positive มากคือ การบริการดีนะคะ ตอบตอบข้อมูลตอบข้อความอะไรเนี่ยเร็วนะ ติดต่อง่ายนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือ คนไทยในต่างแดนในนอร์เวย์เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ต้องยอมรับสถานทูตนอร์เวย์นะ หลายคนบอก Pa ya มา Pa ya พูดให้หน่อยนะ Pa ya ก็เลยว่าเออพูดก็จริงๆก็คือสามารถดีมากๆนะคะ บริการดีมากๆเลยของสถานทูตไทยในออสโลนะคะ ดีมากๆหลายคนพูดมานะ Pa ya ก็เคยไปติดต่อนะก็ดีนะคะ บริการดีติดต่อเร็วนะคะ แล้วเขาก็ยังมีเบอร์ส่วนกลางบางทีก็อาจจะไม่มีคนรับหรือว่ารวดเร็วทันใจนะเขาก็ยังให้เบอร์มือถือนะคะ เพื่อที่จะติดต่อได้เร็วมากขึ้นเนาะแต่ว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันเป็น สายตรง <laughs> มาจากส่วนกลางประเทศไทยเนี่ย แม่เจ้าเอ้ย เห็นแล้ว เหนื่อยเลยอ่ะเหนื่อยแบบว่าเออ อยู่อย่างนี้แหละ ขอโทษ แทน <laughs> ขอโทษไม่ใช่ขอโทษรู้สึกแบบกังวลใจกังวลใจแทนคู่รักที่เขาเออคิดว่าเอ้ยวีซ่าท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวสำหรับเอ่อนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยเนี่ยเขาเปิดแล้วแต่ว่าข้อแม้มันเยอะเหลือเกินเงื่อนไขและกฎ มันเยอะเหลือเกินฉะนั้นก็ Pa ya เอามานำเสนอมา <laughs> มานำเสนอมาเล่าสู่ฟังแล้วเนี่ยแฟนๆของเพื่อนๆอาจจะรู้แล้วนะคะเพราะเขาไอ้นี่ เขาอาจจะคุยกันนะคะหรือว่าถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์มานะคะเดี๋ยว Pa ya จะหาคำตอบให้เนาะนั่นแหละค่ะโอเคหวังว่าคลิปนี้ คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่คุยกับแฟนแล้วไม่เข้าใจแฟนเนาะว่าเอ้ยทำไมไม่มาเขาเปิดให้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะหวังว่าจะเข้าใจคุณแฟนมากขึ้นว่าเงื่อนไขเขาก็เยอะเหมือนกันนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen งง งงไม่หาย อะไรของเขาเนาะเยอะ เงื่อนไขเยอะอะ